สิบหกพฤศจิกายนหกแปด
ครับ
ลุงหมานเขียนให้สี่แปดศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่งจัดไปเลย
เอามือออกแนวลุงหมานนะครับวันนี้
อ่ะสวัสดีครับลุงหมาน
ครับผม ครับ ผม
ได้เดินทางมาหาลุงหมาน
ครับ
งวดนี้จะเป็นจังไดสิหมานบ่ดอก
เพราะ มา บ่ได้มาตามงวดหนึ่งสองงวดแล้วแม่นบ่ลุงสองงวดละ
สองงวด
สองงวดแล้วไม่ได้เข้ามาหา
บ่ได้มาตะอ่าบ่ได้เข้ามาหาลุงหมาน
อ่าเพราะ
งวด
แต่ว่าเลขวิ่งเราบ่เคยพลาดเดะ
ว่า อ่า
เลขวิ่งลุงหมานนี่เข้าแทบทุกงวดเนาะลุงหมานหนึ่งปีแล้วยังเข้าเป็นจั่งใดลุงหมานตั้งแต่ผ่านมางวดบ่หนึ่ง
ครับผม
ข้าวหรือเข้า
เข้า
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 เข้าหรือข้าว
เป็นไดลุงหมานงวดบนที่มาเป็นจั่งใดเลขเกณฑ์
งวดนี้ดิที่มากับปั้นให้แปด
ฟันให้แปด
มันออก
อืม มันก็ออกแปดสองตัวตัวลุงหมาน
แปดสองตัว
เออ
แต่มันจับคู่มาถือ
จับคู่บ่ถูก
จับคู่มาถือ
อืม
อืม
เดี๋ยวลุงหมานได้เลขจับคู่เลขวิ่งเราบ่เคยพลาดเดะ
บ่เคยผ่าน
อ่า
หนึ่งปีเต็มๆล่ะ
อืม
อือฮึ
แต่เรื่องจับคู่นั่นแหละ
เออส่วน
เพราะอาจารย์อาจารย์ใดเก่งก็อาจารย์ใดที่ว่าเชื่อถือได้ก็
ครับ
จับคู่ใส่ของลุงหมานก็ได้แปด
ให้จับเอาเอง
จับมาเองก็ได้
อือฮึ
ถ้าลุงหมานจับผิดแปดศูนย์แปดหนึ่งก็
อืม
จับตัวอื่นก็ใส่ก็ได้
หาตัว
หาตัวอื่น
หา หาตัวอื่นมาใส่เอาเอง
แมน
อืม แต่ว่างวดนี้ลุงหมานให้คือเด่นเด่นเลย
เด่นแปด
เด่นแปด
ครับ
อืม
งวดนี้
งวดนี้
วิ่งอ่ะวิ่งก่อน
วิ่งแปด
วิ่งแปดเนาะเดี๋ยวผมจะได้เขียนไปตามนะครับ
ครับ
ครับผม
วิ่งแปดนะครับลุงหมาน
จับคู่สามตัวชุดหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะครับผมจับคู่สามตัวครับผม
จับ
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์เนาะ
ครับผม
ครับ
จะเก้าจะเก้า
สองตัว
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลุงหมานอ่ะสี่แปดศูนย์เรียบร้อยครับผม
สองตัว
แปดศูนย์
แปดศูนย์จีครับลุงหมาน
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง
ครับผม
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
มีบ่ครับ
หมดแล้วครับ
ซ้ำนี่นะครับ
ครับผมจำนี้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่สี่แปดศูนย์ให้ตัดเอาเองบ่ลุงหมาน อาจสิตัดเป็น
เป็นเป็นหลักร้อยซีเป็นหลักร้อย
สี่
เป็นหลักร้อย
อ๋อเป็นหลักร้อย
ครับผม
อืม
อืม
ให้ FC ไปพิจารณาเบิ่ง
สี่เป็นหลักร้อย
ครับ
แปด
อืม
มาบอก
มาบ่
อ่า
แต่ว่าเบิ่งลุงหมานแล้วมักแปดแห้ง
มักแปดแห้งงวดนี่
มักแปด
เพราะว่ามีตั้งแปดศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
อืม
ซ้ำนั่นที่เพิ่นตัด
แม่น
ครับ
แต่ว่าอาจสิผู้ใดมักนำก็สี่แปดศูนย์สี่แปดหนึ่งก็ได้
อืม
ครับผม
ครับ
นะ
แม่น
แต่ว่าผู้ใดมักสามตัวเลขสี่นะ
ครับ
อ่ะเบิ่งเนาะครับอ่ะลุงหมาน
ครับ เดี๋ยวให้ลุงหมานเอาไปเบิ่ง
ยื่นให้ลุงหมานเนี่ย
ลุงหมาน
อันนี้นะนะครับมาตามนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็จัดไปนะครับใครไม่ชื่นชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะนะครับอันนี้
นี่ อืม ครับ สามตัว
แนวทาง จากลุงหมานนะครับ
ครับ
สามตัวสี่แปดศูนย์สองตัวตัดให้แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะนะครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนหมานๆครับผม
อ่ะโชคดีกันทุกๆคนคร
ครับผมคัรับ
บ โชคดีโชคหมานคือลุงหมานนี่แหละอะ
โชคดีโชคหมาน
<laughs> นวดนี่เด่นแปดวิ่งแปดเด้อของลุงหมานไผสิเอานอกเหนือจากแปดก็ให้ตัดเอาเองนะครับก็สิมีแปดศูนย์กับแปดหนึ่งลุงหมานตัดให้อ่ะขอบคุณลุงหมานครับ
ครับผม